สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือเกาะกระแสอสังหานะครับผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
พวกเราสองคนจาก thinkofliving.com นะฮะวันนี้เราอยู่ที่งานแถลงข่าวของโครงการ The Line สุขุมวิท 71 จาก sansiri ครับ
คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมเราพูดถึง The Line สุขุมวิท 71 แต่เรายืนอยู่หน้า จตุจักร
ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้สำนักงานขายเดียวกันนะครับเมื่อไม่นานมานี้เปิดขายโครงการ The Line จตุจักรไป
จตุจักรไปแล้ว
ซึ่งเขาก็ใช้สำนักงานขายเดิมเนี่ยขายโครงการ The Line สุขุมวิท 71 ต่อนะครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูข้อมูลโครงการก่อนเปิดตัวนะครับผมกับบูมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูทำเลของจริงกันก่อนแล้วค่อยกลับมาดูที่นี่กันต่อครับ
ไปกันเลยครับ
โครงการ The Line สุขุมวิท 71 นะครับ เป็นโครงการคอนโดมิเนียม High Rise โครงการที่ 2 ของ sansiri ที่อยู่ภายใต้แบรนด์ The Line ครับ ซึ่งคอนเซปต์ของแบรนด์นี้ก็คือจะใช้สำหรับโปรเจกต์ที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าในระยะไม่เกิน 500 เมตรครับ ตัวโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า BTS พระโขนงครับ โดยมีระยะห่างจากสถานีประมาณ 500 เมตร สามารถเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าได้นะครับ ระหว่างทางจาก Condo ไปถึงสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้นะฮะ จะมี Community Mall ที่มีชื่อว่า W District ตั้งอยู่ด้วยครับ ซึ่งลักษณะจะเป็นศูนย์การค้าที่อยู่ใกล้ๆโครงการนะฮะ ถึงเวลาเราเดินไปรถไฟฟ้าจริงๆเนี่ย เราสามารถเดินลัดผ่าน W District ไปถึงสถานีได้ด้วยครับ ในแง่ของการเดินทางด้วยรถยนต์นะฮะ ทำเลย่านพระโขนงเนี่ยจะเป็นจุดที่ถนนใหญ่ๆ 3 เส้นมาเชื่อมกันครับ ก็คือถนนสุขุมวิท ถนนพระราม 4 แล้วก็ถนนปรีดี พนมยงค์นะฮะซึ่งจะทำให้มีตัวเลือกในการใช้เส้นทางได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ลำพังตัวถนนปรีดี พนมยงค์นี้เนี่ยก็จะมีซอยทางลัดที่สามารถเชื่อมไปถึงถนนเอกมัยได้ แล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงทองหล่อได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะฮะใกล้ๆกับโครงการจะมีทางขึ้นทางด่วนอยู่ 2-3 จุดที่น่าจะได้ใช้บ่อยๆนะครับ จุดแรกก็คือทางขึ้นทางด่วนรามอินทราครับที่จะมีทางขึ้นบริเวณสะพานข้ามคลองพระโขนงใช้มุ่งหน้าไปทางรามอินทราหรือจะแยกไปทางพระราม 9 ก็ได้นะครับ ส่วนจุดที่ 2 จะเป็นทางขึ้นทางด่วนบนถนนอาจนรงค์นะครับแถวแถวมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่จะใช้วิ่งเข้าเมืองไปลงพระราม 4 ไปลงดินแดงก็ได้นะครับหรือจะแยกไปทางดาวคะนองไปพระราม 3 ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนวิวรอบๆโครงการเนี่ยปัจจุบันทั้งทางด้านทิศเหนือและก็ทิศตะวันออกของโครงการจะยังไม่มีตึกสูงที่ขึ้นมาใกล้ๆนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยยังได้วิวที่เปิดโล่งอยู่แต่ในขณะที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจะมีอาคารสูง 50 ชั้น แล้วก็ 27 ชั้นของ Skywalk Condominium ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะทำให้บังวิวบางส่วนไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังดีที่ตึกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในระยะประชิดกับตัวโครงการนะครับ ยังจะพอมีระยะห่างบ้างประมาณ 60-70 เมตร ส่วนสภาพแวดล้อมบริเวณที่ดินเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว Mr.Oe จะพาเราไปดูกันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าโครงการเลยครับเป็นไซต์ตอนนี้กำลังเป็นไซต์ก่อสร้างอยู่นะเพราะว่าตอนนี้เขาทำฐานรากไป เสร็จไปพอสมควรแล้วกำลังขึ้นชั้นต่างๆอยู่นะฮะ ตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่ติดกับ เรียกว่าซอยสุขุมวิท 71 ซึ่งเป็นถนนขนาดใหญ่นะ ซอยสุขุมวิท 71 เราเรียกว่าพระโขนงอะแยกพระโขนงอยู่นู่นถนนสุขุมวิทอยู่นู่นนะครับ จากหน้าโครงการไปถึงหน้าปากซอยตรงนู้นระยะทางประมาณ 150 เมตรนะคุณผู้ชมก็แถวๆนี้สภาพแวดล้อมก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นแหละจะเป็นพวกร้านค้าดั้งเดิม ร้านขายของดั้งเดิมอะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับ ฝั่งด้านหน้าโครงการไม่ค่อยมีอะไรมากก็จะมีพวกร้านอาหารมีเซเว่นอยู่อันนึงอยู่ถัดไปจากหน้าโครงการนิดเดียวนะครับแล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นพวก ร้านขายแว่นร้านยาร้านอะไรธรรมดาธรรมดานะครับส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะคึกคักหน่อยก็คือจะมีตลาด มีพวกร้านขายของมีอะไรพวกนี้ในซอยนี้จะมีรถเมล์เล็กรถสองแถววิ่งด้วย ส่วนตัวการคมนาคมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้พวกรถแท็กซี่รถขนส่งมวลชนอะไรที่เป็นพวกรถเมล์อะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือรถไฟฟ้าซึ่งอยู่ทางด้านนู้นได้ ส่วนการเดินไปรถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเดินไปทางนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูไป คุณผู้ชมครับซอยนี้มันเป็นซอยใหญ่นะ ก็จะมีรถมีอะไรวิ่งอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเรียกรถแท็กซี่อ่ะเดินออกมาหน้าโครงการก็เรียกรถแท็กซี่ได้ละเพราะว่ารถแท็กซี่ที่เนี่ยมันมีวิ่งตลอด 24 ชั่วโมงเลยตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะเดินเลยเซเว่นมาหน่อยนึงเนี่ย ก็จะเจอซอยปรีดี พนมยงค์ 3ซึ่งซอยปรีดี พนมยงค์ 3เนี่ย มันจะไปทะลุเชื่อมกับตรงทางที่ใกล้ๆกับตัว BTS พระโขนงซึ่งเวลาเราลงจาก BTS พระโขนงมาจะมีวินมอไซค์มีอะไรต่างๆเราสามารถนั่งวินมอไซค์มาออกตรงนี้ได้ และตรงนี้ปากซอยปรีดี พนมยงค์ 3เนี่ยก็จะมีวินมอไซค์ขนาดใหญ่อีกอันหนึ่งดังนั้นเนี่ยเวลาเราออกมาจากหน้าโครงการเนี่ยแล้วเราจะไป BTS เนี่ยเราไม่ต้องเดินเราก็มาขึ้นมอไซค์ตรงนี้แล้วก็ไป BTS ได้แต่ถ้าเรายังอยากจะเดินอยู่เนี่ยแทนที่เราจะเดินตามฟุตบาทไปออกหน้าปากซอย 71 เราเลี้ยวขวาตรงไป BTS พระโขนงเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่เราสามารถเดินผ่านทางลัดทางด้านนี้ซึ่งมันเชื่อมกับ W District เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูว่า W District มันเป็นยังไงทางนี้ครับ ซอยนี้มันเป็นซอยลัดนะ ต้องเดินระวังระวังหน่อยเพราะว่าจะมีมอไซค์มีรถใช้เป็นทางลัดตลอดเวลา คุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นทางสเต็ปที่เป็นทางเดินเข้าไปสู่ตัว W District ซึ่งเดินตรงผ่านไปทางนี้เนี่ยผ่านตรงนี้เนี่ยจะเป็น Community Mall W District นะเราผ่านตรงนี้ไปได้ถ้าเราเดินผ่านนะเสร็จแล้วเราก็จะทะลุไปออกสุขุมวิทแล้วก็เลี้ยวขวาไปออก BTS พระโขนงเลยแต่คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขามีทางเชื่อมที่รถเข้าออกได้ซึ่งน่าเสียดายนะตอนนี้เขาปิดคือเขาไม่ให้คนผ่านเข้าออกทางด้านนี้มันก็เลยไม่สามารถที่จะเอารถผ่านเข้าออกได้เราทำได้แค่เดินเข้าเดินออกนั่นเองเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินไปดูไป คุณผู้ชมครับผมเดินออกมาจาก W District แล้วนะครับ เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อน W District เนี่ยมันเป็น Community Mall ซึ่งอยู่ในบริเวณของเดียวกันของตัว Skywalk Condominium นะ ไอตัว W District เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น Community Mall ซึ่งแบบพยายามจะทำให้เป็นที่พึ่งพิงมีร้านค้ามีร้านอาหารอะไรพวกนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยยังเปิดไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็ที่เราจะเห็นอยู่ก็จะมีร้านกาแฟ Tom and Tom นะครับแล้วก็จะมีพวกคลินิกทำฟันมีร้านอาหาร 2-3 ร้านนะครับมีเซเว่นอีเลฟเว่นดังนั้นเนี่ยในจริงๆเนี่ยในความเป็นจริงแบบพูดตรงไปตรงมาเนี่ยในปัจจุบันนี้ตัว W District ยังเป็นที่พึ่งพิงไม่ได้มากอะไรมากมายนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อโครงการสร้างเสร็จแล้วตรงนี้เขาจะพัฒนาไปได้ดีกว่านี้หรือเปล่าซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งเราก็ต้องคาดเดาเอานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นริมถนนสุขุมวิทแล้วนะ ทางนู้นเนี่ยก็คือเข้าเมืองนะครับซึ่งเราจะเห็นตัว BTS พระโขนงเป็นสถานีอยู่ทางนู้นนะครับ ส่วนที่คุณผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดว่าจะได้ใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือการใช้งานสถานี BTS ที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานี BTS พระโขนงนี่แหละซึ่งเวลาเดินเข้าออกเนี่ยก็เดินตามทางที่ผมเดินมาเนี่ยสะดวกที่สุดแล้วส่วนถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเดินก็คงจะได้นั่งมอไซค์ซึ่งระยะทางการนั่งมอไซค์ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่สำนักงานขายด้านในนะครับซึ่งเขามีโมเดลให้ดูด้วย ตัวโมเดลนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของโครงการนี้กันก่อนนะครับเริ่มจากตัวตึกเนี่ยจะอยู่บนที่ดินอยู่ประมาณ1ไร่3งานนะครับเป็นตึกสูง 28 ชั้น มีจำนวนห้องทั้งหมด 291 ยูนิตนะครับแต่รูปแบบตึกของเขาเนี่ยจะวางแนวเหนือใต้คือด้านนี้ด้านหนึ่งอยู่ทางด้านเหนืออีกด้านหนึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านทิศเหนือหลายๆคนก็จะชอบใช่ไหมเพราะว่ารู้สึกว่า อยู่ทางทิศเหนือเนี่ยมันจะได้ ไม่ร้อนมากอะไรพวกนี้แล้วก็ทางฝั่งทางทิศเหนือเนี่ยจะมี facility วางอยู่ที่ชั้น 6 ด้วยซึ่งเป็นสระว่ายน้ำสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบวิวสระสวนอะไรพวกนี้นะก็เลือกที่ชั้นล่างๆได้ชั้น 6 7 8 9 10 11 อะไรพวกนี้ยังพอมองเห็นสระว่ายน้ำอยู่ที่จอดรถเนี่ยจอดได้ 50% นะจอดได้ 50% จอดที่ชั้นตั้งแต่ชั้น 1 ไปจนถึงชั้น 5 ชั้น 6 จะเป็นชั้นพักอาศัยแล้วนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยคุณผู้ชมลองมาดูด้านหน้าที่อยู่ติดถนนซอยสุขุมวิท 71 เนี่ย มันจะมีพื้นที่เว้าเข้ามาอันนิดหน่อยอันนี้จะเป็นตึกแถวนะเพราะว่าเขาซื้อด้านตึกแถวด้านหน้าได้ไม่หมดดังนั้นเนี่ยตัวโครงการเนี่ยจะเลยถัดออกมาจากซอยปรีดี พนมยงค์ 3มานิดนึงแล้วถึงจะเป็นทางเข้านะครับ ตัววิวของที่นี่แล้วแต่ชอบเลยนะครับถ้าวิวทางด้านนี้ทางด้านทิศเหนือมันจะเปิดโล่งกว่าวิวทางด้านทิศใต้แต่วิวทางด้านทิศใต้ที่ชั้นสูงๆเนี่ยมันก็จะเห็นทางแนว city view ซึ่งบางคนชอบ city view ก็คงจะต้องเลือกทางนั้น ตัว facility ที่เขาวางไว้ชั้นก็เหมือนกับแทบจะเหมือนโครงการปกติทั่วไปนะคือชั้นล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นชั้น G จะมีพวกล็อบบี้อะไรส่วนต้อนรับอะไรต่างๆส่วน Main Facility เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 6 ก็จะมีพวกสระว่ายน้ำมีพวกฟิตเนสพวกห้องนั่งเล่นพวกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เป็น rooftop ของเขาเนี่ยก็จะจัดเป็นสวนเต็มฟลอร์เลยก็คือเราสามารถขึ้นไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรบนสวนได้ครับคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูผังกันก่อนครับ อันนี้เป็นผังโครงการนะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเลือกตัวห้องเลือกอะไรได้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับตัวผังโครงการก่อน นี่คือด้านหน้าโครงการที่อยู่ติดถนนสุขุมวิท 71 นะเป็นซอยสุขุมวิท 71 ส่วนตรงนี้ไอ้ที่เว้นไว้ขาวๆที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันเป็นตึกแถวที่เขาซื้อมาไม่ได้ดังนั้นเนี่ยตัวโครงการจะมีตึกแถวแซมเข้ามาอยู่ตรงกลางด้านหน้าตรงนี้นะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรหรอกเพราะว่าจริงๆเขาจะจัดสวนล้อมตรงนี้ไปหมดเลยนะครับก็จะเป็นถ้าเราอยู่ด้านในเราจะเห็นเป็นสวนล้อมตัวตึกนี้ไว้ก็ไม่ได้เห็นสวนเลยไม่ได้เห็นตัวตึกอะไรพวกนี้มาก พอขับรถเข้ามาปุ๊บจะมีจุด drop area อยู่ถึงด้านนี้แล้วตรงด้านล่างเนี่ยก็ basic มาตรฐานแหละก็จะเป็นตัวล็อบบี้เป็นส่วนพื้นที่รับแขกรับอะไรพวกนี้เล็กๆไม่ได้ใหญ่มากครับส่วนจอดรถเนี่ยนอกจากจอดรถ รอบตึกได้บ้างแล้วเนี่ยก็วนจอดนะครับวนจอดอยู่ในตึกนะครับซึ่งก็จอดได้ในชั้น 1 ถึงชั้น 5 นะครับ ส่วนโถงลิฟต์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้มีลิฟต์อยู่ 3 ตัวลิฟต์3ตัวแล้วก็มี service lift อยู่ 1 ตัวมีทางเข้าออกแยก ลิฟต์3ตัวเนี่ยต่อจำนวนยูนิต 291 ยูนิตนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะคือไม่ได้น้อยก็ถือว่าระดับอยู่ในระดับที่เพียงพอต่อความต้องการแน่นอน ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 เป็นที่จอดรถซึ่งลักษณะมันจะคล้ายๆกันนะส่วนชั้น 6 เนี่ยจะเป็นชั้นหลักละก็จะเป็นชั้น Main Facility Main Facility ของเขาเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือความยาว 25 เมตรนะก็จะมีส่วนที่เป็นสวนน้ำตื้นสำหรับนอนแช่น้ำเล่นมีจากุชชี่แล้วก็มีสวนเล็กๆตรงติดสวนเล็กๆเนี่ยจะเป็น library ด้านนี้ก็จะเป็น laundry สำหรับเป็นพื้นที่ซัก พวกตู้ซักผ้าหยอดเหรียญอะไรพวกนี้นะครับส่วนฟิตเนสอยู่ทางด้านนี้ตรงนี้เป็น pool deck นะครับห้องพักเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น 6 เป็นต้นไปนะครับแต่ ชั้น 6 เนี่ยมันจะเป็นชั้นที่ประหลาดนะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าเราเลือกที่พักที่ชั้นนี้เราได้ความสะดวกคือเปิดประตูมาเดินไปสระว่ายน้ำไปอะไรมันสะดวกแต่มันต้องแลกมาความพลุกพล่านเพราะว่าทุกคนที่อยู่ที่ตึกนี้เขาก็ต้องลงมาที่ชั้น 6 เนี่ยมาใช้ facility อย่างนี้เราอาจจะดูวุ่นวายนิดนึงแต่สำหรับคนที่ชอบ activity ชอบสังสรรค์ชอบกิจกรรมอะไรพวกนี้ชั้น 6 เนี่ยจะเป็นชั้นที่เหมาะกับการอยู่อาศัยเหมือนกันนะครับสำหรับคนกลุ่มนี้ มันมีอีกประเด็นหนึ่งสำหรับชั้น 6 นะคุณผู้ชมชั้นเนี้ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันได้เพดานสูงอันเนื่องมาจากเป็นชั้น Facility ไง คือมันจะสูงกว่าชั้นอื่นๆเนี่ยประมาณ 50 เซนชั้นอื่นๆเนี่ยประมาณสูงประมาณ 2.7 เมตร ส่วนไอ้ตัวเนี้ยจะสูงประมาณ 3.2 เมตร ซึ่งก็จะได้เปรียบในเรื่องของปริมาตรของห้อง ซึ่งมันจะใหญ่กว่าห้องอื่นๆนะครับคุณผู้ชม ส่วนชั้น 7 ไปจนถึงชั้นบนสุดคือชั้น 28 เนี่ยจะหน้าตาคล้ายกันมาก ก็จะเป็นผังลักษณะเป็นห้องล้วนๆ ห้องพักล้วนๆ โดยห้องพักเนี่ยมันจะมีห้องที่เป็นห้อง 2 bedroom อยู่ประมาณ 20-25% ประมาณนี้ผมจำตัวเลขคร่าวๆไม่ได้นะครับ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นห้อง one bedroom ซึ่งขนาดห้อง one bedroom เขาจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 29.75 ไปจนถึงประมาณ 40 ต้นๆนะครับ อันนี้แล้วแต่เรานะ เราชอบแบบไหนเลือกแบบไหนก็ได้ตามสบาย ส่วนทิศเนี่ยถ้าเลือกทิศทางนี้จะเป็นทิศที่เป็นทางทิศเหนือ ทางนี้จะเป็นทิศใต้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ในนี้มันจะมีห้องที่พิเศษมากๆ อยู่หนึ่งห้องคือห้องนี้ นะครับ ตัวห้องนี้มันจะเป็นห้องที่เป็นไฮไลท์ของโครงการนี้เลย ก็คือเวลาเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราจะได้ นี่ส่วน living area ที่กว้างนะครับ ส่วน living area ที่กว้างๆ แล้วก็จะมีผนังที่เป็นผนังกระจกตลอดแนวนะครับ ซึ่งการที่มันวางห้องไว้ทางด้านทิศเหนือด้วยเนี่ย มันจะทำให้ตัวห้องนี้มันเป็นห้องที่ ค่อนข้างที่จะได้วิวที่เปิดโล่งค่อนข้างมากนะครับ แต่ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนหน้านี้มันเป็นห้อง two bedroom ซึ่ง ห้อง two bedroom ของที่เนี่ยเมื่อคูณราคาแล้วราคามันก็จะสูงนิดนึง โดยเฉพาะห้องที่เป็นห้องพิเศษห้องนี้ ห้องที่เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่จะให้คุณผู้ชมดูก็คือส่วนของครัวนะครับ ครัวเนี่ยที่ได้เนี่ยจะเป็นครัวปิดนะครับ ถ้าเป็นห้อง two bedroom เป็นครัวปิดแบบนี้ ส่วนถ้าเป็นห้อง one bedroom one bedroom ก็จะเป็นครัวลักษณะเป็นครัวปิดแบบนี้นะครับ ระเบียงจะเป็นระเบียงที่ไม่ได้ใหญ่มากเพราะไม่ได้เน้นแบบต้องไปใช้งานระเบียง แต่สิ่งที่เขาเน้นก็คือการจัดพื้นที่ใช้สอยภายในห้อง ให้ได้ครัวปิด ได้พื้นที่ living area ที่มันใหญ่ๆเต็มๆ แล้วก็มีการแบ่งฟังก์ชันห้อง ซึ่งให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะ ตัวห้องตัวอย่างที่นี่เสร็จแล้วนะ แต่ Official เนี่ยเรายังไม่ได้เข้าไปดูทราบคร่าวๆเพียงแค่ว่าตัวห้องเนี่ยเขาขายให้หมดแบบ fully furnished แล้วก็ให้พวกอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องจานชามอะไรต่างๆเขาให้หมดเลย ซึ่งเดี๋ยวเมื่อเขาเปิดแบบอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกทีครับ
โอเคครับ คุณผู้ชมสำหรับโครงการ The Line สุขุมวิท 71 จากแสนสิรินี้นะฮะ โครงการนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 และ 9 สิงหาคมนี้ครับผม
คุณผู้ชมครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะซื้อโครงการนี้หรือสนใจอยากจะจองเนี่ยนะครับก็แวะเข้ามาดูที่สำนักงานขายเขาที่จตุจักรได้นะครับ
ครับ
ซึ่งข้อมูลแบบเป็นทางการเนี่ยเริ่มทยอยออกมาแล้ว แต่ผมอยากให้คุณผู้ชมแวะมาดูด้วยตัวเอง
ครับ
เพราะว่าตัวสำนักงานขายเนี่ยเขามีห้องตัวอย่างมีรายละเอียดโมเดลอะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้ทำความเข้าใจกันได้มากขึ้น
ครับผม
ส่วนเราสองคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยเราจะแวะกลับเข้ามาทำเป็นรีวิวฉบับเต็มให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งครับ
และนี่ก็คือเกาะกระแสอสังหาจาก thinkofliving.com นะครับผมพวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ